โอ้ยังไม่เสร็จอีกเลย
มิซอลซีลทีวี
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะมิซอนวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
เซ็นทรัลแมวเหมียว
เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่เซ็นทรัลแมวเหมียว ตายแล้วแล้วเรามาที่นี่กันทำไมเนี่ย
เราจะมากินสายไหมที่อร่อย
จริงเหรอ มีสายไหมเหรอ
เราไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
เหรอ แล้วตอนนี้เราหาเจอยัง
เราหาเจอแต่รองเท้า
หาเจอแล้ว แล้วตอนนี้นะ คือมันเป็นเครื่องทำสายไหมที่ดังมากๆใช่ไหมคะ มันสามารถทำสายไหมได้หลายรูปแบบมากเลย
มันสามารถสั่งแมวเหมียว
มั่วจริงๆเลย ไปงั้นเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูดีกว่าว่าร้านสายไหมที่คุณแม่บอกมันดียังไงนะ ไปเลย เอ้ยเจอแล้ว นี่ไง อันนี้เขาบอกว่าให้เราเลือกรูปแบบสายไหมก่อน เอ๊ะเขาทำยังไงเนี่ย next order โอ้ มีหลายแบบเลย มีซอน น้องซอนอยากได้แบบไหนคะ ลองเลือกซิ เลือกซิ อุ้ยมีเป็นรูปหัวใจ มีรูปสายลุงด้วย อันนี้เป็นรูปสายลุงก็มี
หาอัน
นี่ไง นี่ไง อันนี้ไง ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ นี่ไง อันเดียวกัน เห็นเปล่าอันเดียวกัน
อาเจอ
อันไหน อันไหน อ่ะเลือกเลือก อันนี้เหรอ อันสีขาวเนี่ยนะ
สโน สโนคนนี้เจ้าแมว
เอาขนาดนี้เลยอ๋อโอเค โอเค อ่ะน้องซันจ่ายตังก่อนเร็ว อ๋อปึ๊บ
Okay.
อ๋ออ่ะน้องซันใส่เงินเข้าไปเลยเร็ว นี่ไงใส่หยอดเข้าไปเลย อ่าโอ้ย เริ่มได้แล้วมั้ง อุ้ยเขาเริ่มทำแล้วมีซัน ดูดิ ดูดิ โอ้ มาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆเร็ว โอ้
ทำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยมาทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเขาทำเป็นลายอ๋อเดี๋ยวมันทำเป็นลาย ลงมาอีกแล้ว
จะกระจีกัน
โอ้ โหใหญ่มากเลยดูดิ
ใหญ่ที่ไหนแล้วใหญ่
<laughs>
มันมีใหญ่วันนี้นะ
จริงเหรอ อุ้ยมันเริ่มเป็นดอกไม้แล้วมีซัน
อะไรใหญ่ไป
เออ มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ใหญ่กว่าหน้านะฮะ
นั่นน่ะสิ โห
เดี๋ยววันนี้ผมเหรอ
จะกินไหวไหมเนี่ย
กินได้แล้ว
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วอุ้ยหนึ่ง สอง สามก็ทำลายเหรอ ฮึบ โอ้ยังไม่เสร็จอีกเลย <laughs> ใหญ่ไหม เริ่มเป็นดอกไม้ยัง
ไม่ใหญ่กว่าลูกนะ
อะไรนะ
ไม่ใหญ่กว่าลูกนะ
ใช่เหรอ
ดูนั่นสิ
<laughs> ไหน อ่าอ่าอ่าจะเสร็จแล้วมิซอน เสร็จแล้วซอนเสร็จแล้ว ฮึบ รอรับก่อนนะรอรับสายไหมก่อนนะ มาแล้วหยิบเลย ฮึบ เอาหยิบไม่ออก <laughs> โอ้ ไหนให้แม่ดูหน่อยสิ โหอันใหญ่มาก เป็นรูปดอกไม้เลยเป็นสีขาวน้องซอนชอบแบบไม่มีสีอะคะ เป็นไงลองชิมดูสิอร่อยไหม อร่อยไหม
สโนคือเจ้าแมวเหมียว
<laughs>
คือเจ้าแมวเหมียวของน้อง
เออ ไหนลองกินดูชิลองกินดูชิ
ใหญ่กว่าหน้าแล้วอีก
เออใหญ่กว่าหน้ามิซอนอีกอะ โห หวานไหม หวานปะ
ตอนแรกนึกว่ามันแล้วเล็ก
เป็นไง
มันอะไรเล็กแล้ว
แล้วเป็นไง
มันไม่เล็กแล้ว
<laughs> ใหญ่มากแม่บอกแล้วอันนี้ร้อยหนึ่งนะคะ นี่ ดูสิขอชิมมั่งได้ปะ ขอแม่ชิมได้ปะ อืม มันหอมด้วยนะ แล้วก็แบบว่า มันหอมมาก แล้วมันก็ไม่ไม่หวานเกินด้วยทุกคน
ใหญ่กว่ารองเท้าเลยอะน้องลองเทียบแล้ว
ฮะ
ใหญ่กว่ารองเท้าเลยน้อง
จริงเหรอ <laughs> ชอบไหม อยากกินอีกปะ วันไหนเรามากินอีกนะนี่ไงแม่มีเวลาแม่ก็จะพาน้องมาไง ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะมากินสายไหมหัวใจเป็นดอกไม้แบบนี้นะก็มาได้เลยที่ไหนคะมิซอน เซ็นทรัลเวิลด์นะนี่ดิ
น้องมาที่เซ็นทรัลแมวเหมียว
เซ็นทรัลเวิลด์ดูสิ
แมวเหมียว
โหใหญ่กว่าหน้ามิซอนอีกอะบานมาก เอ้ย <laughs> อยู่ทำอะไรแบบนั้น
เทียบเทียบ
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายกันเลยมิซอนเร็ว
บายบาย